ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ มาแชร์นะครับ เว็บหาเงินนะครับทุกคนโอเคนะครับ เว็บนี้ก็เป็นเว็บที่ให้ซื้อ นกนะครับ เพื่อใช้ในการฟักไข่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโกดังไข่ของผมนะครับ ตัวนี้ เป็นโกดังไข่ของผมนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ผมได้ ไปแล้วนะครับ70 ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถอนครับตรงนี้ โอเคนะครับ ผมก็กด รวบรวมทั้งหมดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรากดคลิกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับ ตัวที่3เลยนะครับ เราจะ ขายไข่กันนะครับ ทุกคน ขายไข่เพื่อไปแลกกับเงินนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เราก็เข้ามาในหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ 100 ไข่เท่ากับ 1 ดอลลาร์นะครับ 100 ฟองเท่ากับ 1 ดอลลาร์นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมก็กดแลกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ มันก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อตัวละครเพื่อใช้ในการฟักไข่เพิ่มนะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ใช้ในการฟักไข่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคานะครับ เดี๋ยวกดซื้อไปเลยนะครับ 1 ตัว มันก็หายนะครับ มันก็จะ ผลิตไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนผลิตไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้ มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมถอนได้เมื่อไหร่นะครับ ผมจะถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ สมัครฟรีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ